สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดวิธีเอาผิดข้าราชการคบชู้แบบจัดเต็ม แถมไม่ต้องใช้ทนายด้วย ทนายรัชพล ศิริสาคร ทนายความชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ทนายรัชพล ศิริสาครแฟนเพจ ระบุวิธีเอาผิดข้าราชการคบชู้ โดยได้ระบุข้อความว่า กรณีที่สามีภรรยาที่เป็นราชการมีชู้หรือมีเมียน้อย เราสามารถร้องเรียนเอาผิดทางวินัยได้ ซึ่งโทษสูงสุดคือไล่ออก อันนี้หลายคนคงรู้แล้ว แล้วจะร้องเรียนยังไงดี จะใช้อะไรบ้าง ต้องใช้ทนายความหรือไม่ มาดูกัน 1. ไม่ต้องใช้ทนายความหรือนักกฎหมาย สามารถร้องเรียนได้ด้วยตัวเอง 2. การร้องเรียนต้องมีหลักฐาน ให้รวบรวมหลักฐานที่มีทั้งหมด เพื่อที่จะทำให้คณะกรรมการเชื่อได้ว่ามีพฤติกรรมนอกใจจริงๆ เช่นรูปถ่ายคลิปพยานบุคคลที่เห็นว่าพักอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นต้น 3. ทำเป็นหนังสือเหมือนเขียนจดหมายธรรมดา ส่งถึงผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการหรืออธิบดีผู้ว่าการ แล้วแต่กรณีทำได้ทั้งนั้น แล้วแนบหลักฐานไปด้วย 4. ในหนังสือต้องระบุให้ชัดเจนใครทำอะไรที่ไหนยังไง มีพฤติกรรมมีชู้มีเมียน้อยยังไง 5. รอติดตามผลคงต้องใช้เวลา เพราะเขาต้องตั้งคณะกรรมการมาสอบสวน กว่าจะตั้งกรรมการกว่าจะสอบสวนกว่าจะเสร็จคงไม่ต่ำกว่า 1 เดือน การร้องเรียนอาจทำให้สามีหรือภรรยาของผู้ถูกร้องถูกทำโทษถึงขั้นตกงานได้ ส่วนจะลงโทษไล่ออกหรือไม่หรือลงโทษหนักเพียงใด อยู่ที่การพิจารณาของหน่วยงาน ซึ่งมีโทษสูงสุดคือไล่ออกเลย ทนายรัชพล ศิริสาครโทร 0957563521 พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 มาตรา 82 ข้าราชการพลเรือนต้องกระทำการอันเป็นข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ วงเล็บ 10 ต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนมิให้เสื่อมเสีย มาตรา 84 ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติตามมาตรา 82 ผู้นั้นเป็นผู้กระทำผิดวินัย มาตรา 85 การกระทำผิดวินัยในลักษณะดังต่อไปนี้ เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง วงเล็บ 4 กระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง มาตรา 88 วรรค 2 โทษทางวินัยมี 5 สถานดังต่อไปนี้ 1. ภาคทัณฑ์ 2. ตัดเงินเดือน 3. ลดเงินเดือน 4. ปลดออก 5. ไล่ออก ขอบคุณเจ้าของภาพ ภาพประกอบเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเนื้อหา แฮชแท็กทนายรัชพล แฮชแท็กสิริสาคร แฮชแท็กกฎหมายสามัญประจำบ้าน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ